แต่ว่าก็ก็จำเป็นครับที่จะมีหลายส่วนช่วยกันดูปัญหานี้ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพลังของประชาชนนี่สำคัญมาก
ครับผม
เพราะเราถ้าตรวจสอบกันเองเราก็จะมีความไว้วางใจ
ใช่ครับ อีกส่วนหนึ่งเราไปดูในภาคการผลิตด้วยนะครับคือไปประเมินว่าตอนนี้เนี่ยมีการใช้สารเคมีในกระบวนการผลิตมากน้อยเท่าไหร่นะครับ
ใน ค่ะ อะฮะๆ
อย่างเช่น เมื่อปีที่แล้วเราก็ไปสำรวจในพื้นที่ปลูกข้าวเลยนะครับ ในภาคกลางใช่ครับ
ในนาเลยใช่ไหมคะอาค่ะ
แล้วก็เก็บตัวอย่างจากหลายอำเภอมากนะครับ แล้วก็หลายจังหวัดด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาดูตัวเลขว่ามีตัวอะไรที่เสี่ยงบ้างนะครับ
แล้วมีมีมีเยอะไหมคะ
มีครับมีครับ
อ๋อ
แล้วก็หลังจากเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลระบาดนะครับ มีการใช้สารเคมีบางตัวที่ถูกห้ามใช้ไปแล้วนะครับ อันนั้นก็น่ากลัวนะครับ
อ้าวถูกห้ามใช้ไปแล้วทำไมใช้ได้อีกอะคะ
มันนำเข้ามาทางใต้ดินไงฮะผ่านพรมแดนเป็นต้น
อ๋อ
เพราะเราทราบดีว่าประเทศเพื่อนบ้านยักษ์ใหญ่อยู่ด้านข้างบนเนี่ย
ยังใช้ อา
สามารถที่จะส่งสารเคมีข้ามพรมแดนมาได้นะครับ แล้วก็
นะเอ
ขั้นตอนนั้นเนี่ย
อีซีเนี่ยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะคะ
ใช่ครับ และขั้นตอนนั้นเนี่ยจะตรวจยากมาก เพราะถ้าผ่านทางพวกสนามบินท่าเรือจะตรวจง่ายกว่าใช่ไหมครับ
ค่ะๆเออ
อันนั้นก็น่ากลัวครับ และบางส่วนคือเราพบว่าสารบางตัวที่หลายประเทศห้ามใช้แล้ว แต่เรายังใช้อยู่นะครับ ไอ้ตัวนี้เราก็จะตรวจดูเป็นพิเศษ
เออ ถูกกฎหมายด้วย
ถูกถูกกฎหมายครับ
ถูกกฎหมายด้วย
แต่ว่าขั้นตอนประเทศไทยอาจจะช้ากว่าประเทศอื่นนะครับ ในการ
คิดช้าหรือตัดสินใจช้าหรือยังไงก็ไม่ทราบ
ก็ ก็คงถกเถียงกันอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ยกอย่างเช่นพวกคาบูฟูรันหรือว่าที่ชาวบ้านรู้จักในนามฟูรดานะครับ
ค่ะ
ซึ่งใช้มากในนาข้าวเนี่ย เราพบว่ามีการใช้ในสัดส่วนสูง
เออ
แล้วสารตัวนี้เนี่ยหมายความว่ามันซาวข้าวนะครับ
ก็ไม่ไม่ช่วย
ก็ไม่ออกครับ เพราะมันจะเป็นสารดูดซึมใช่ครับ
อุ๊ยเหรอคะ เยอะไหมคะที่เจอคือเราก็คิดว่าซาวข้าวจะพอช่วยได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อคือ คือในพื้นที่การใช้เนี่ยเราเจอเยอะ แต่ว่าตอนนี้เหลือแค่เพียงว่าเราจะเช็คตอนปลายทาง
ค่ะ
ตอนที่เป็นข้าวสารนะครับ
อาๆค่ะ
ว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ ก็สัปดาห์หน้าคงจะทราบผล
คือคือเราเราสงสัยอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะเรื่องของการใช้สารกันมอดที่เราเป็นข่าวกันอยู่ตอนนี้นะคะว่าแบบแมวตายหนูตายที่ไปกินข้าวสารกันเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันมันจำเป็นต้องใช้สารตัวนี้ในการทำข้าวสารหรือเปล่า
ครับผม ครับครับ ครับผม เอ่อ โดย โดยทั่วไปเขาต้องใช้อยู่แล้วครับ แต่ว่า
เออ
เอ่อที่ผ่านมาความเสี่ยงอาจจะไม่เยอะในแง่ที่ว่าการระบายข้าวมันเร็วไงครับ แต่ว่าในช่วง
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
คืองี้เมื่อ
เดี๋ยวมันยังเกี่ยวข้องกันยังไงค่ะ
เกี่ยวครับเกี่ยวครับ ก็คือว่าปกติข้าวที่ขายอยู่ในประเทศเนี่ยนะครับคือเมื่อเข้าไปสู่ตลาดนะครับ
ค่ะ
ไปสู่โรงสีนะครับโรงสีก็ขายกับให้พ่อพ่อค้า
ค่ะ ค่ะ
บรรจุถุงใช่ไหมครับแล้วก็มาสู่ตลาด
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อเรามีโครงการรับจำนำแล้วก็ข้าวเหล่านี้อยู่ในโกดังกลางของรัฐแล้วการระบายข้าวเนี่ยมัน
ค่ะ ช้า
ช้านะครับเพราะฉะนั้นมันก็ตั้งข้อสงสัยว่ามันจะต้องใช้ปริมาณการใช้สารอบรมควันพิษเนี่ย
ค่ะ ใช้สารอ๋อให้มันเยอะ
เยอะขึ้นหรือบ่อยขึ้น
เพื่อจะได้เก็บข้าวได้นานขึ้น
ใช่ครับใช่เพราะปริมาณข้าวมันเยอะ
ซึ่งหมายความว่าที่ผ่านมากระบวนการในการใช้สารกันมอดเนี่ยใช้เป็นปกติ
ปกติอยู่แล้วครับ
แต่ว่าใช้ไม่เยอะไม่อยู่ในขั้นอันตรายถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าอยู่ในโครงการที่เราต้องทิ้งข้าวเอาไว้นานๆก็จะใช้ยามากขึ้น
ไว้นานๆอันนี้เราจะใช้เร็ว ใช่ครับใช้บ่อยขึ้นด้วย
ซึ่งทำให้อันตราย
ใช่ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้นถึง ถึงมีข่าวออกมาว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะกลัวว่า เอ๊ะ ท ที่ ที่ที่ผ่านมาเรากินข้าวนี่มันมีสารกันมอดตลอด
ครับ ปกติมีการใช้กันตลอดอยู่แล้วครับแต่ว่าสารพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นรูปในรูปที่มันจะระเหยเป็นแก๊สนะครับอย่างพวก
อ๋อ ค่ะ
ฟอสฟีนเนี่ย
เออ
มันจะเป็นเป็นเม็ดๆนะครับแล้วก็ใส่ไปไว้แล้วมันจะระเหยขึ้นมานะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งคือเมทิลโบรไมด์นะครับที่หลายคนกลัวกันเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็ใช้เป็นแก๊สเพราะฉะนั้นที่ไปพบว่ามีหนูมีแมวตายใน
อือฮึ
โกดังเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าสารตัวนี้เป็นสารอันตรายมากนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย
เรื่องที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
มันเคยใช้เป็นก๊าซควันพิษที่ใช้ในสงครามนะครับตัวนี้
พวกฆ่ายิว อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช้ในช่วงสงครามโลกเป็นต้นนะครับเป็นสารที่ใช้ประเภทนั้นแต่ว่ามันจะข้อดีมันคือมันจะระเหยเร็วใช่ไหมครับ
นนานไหมคะ ใช้เวลาสัก
ใช้เวลาปกติก็ประมาณ สามถึงห้า วันมันก็จะสลายนะครับ
โอ้โฮแต่คนทำงานที่โรงสีก็น่ากลัวเนาะ
แต่ แน่นอนครับเป็นที่ว่าเจอหนูตายแมวตายเป็นเรื่องปกติเลยนะครับคือถ้ามันอยู่ในห้องอบรมควันหรือในโรงสีนะครับแล้วเขาใช้สารนี้เนี่ยมันก็ไม่รอดนะครับแต่ว่าผู้บริโภคนี่คือว่ามัน
ค่ะ ๆ อ๋อ มันทิ้งระยะ
เขาก็ทิ้งระยะก่อนที่จะมาเป็นสีก่อนที่จะสีนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องระวังหมายถึงว่าโรค
ค่ะ ค่ะ นี่เขาใส่ ใส่ตอนที่เป็นข้าวเปลือกเหรอคะ หรือเป็นข้าวสาร
เป็นข้าวข้าวสารด้วยครับ
อ๋อ เป็นข้าวสารด้วยข้าวเปลือกก็
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ใส่เหรอคะ
ใช่ครับ
โอ
คือแล้วแต่ปริมาณไอไอการเก็บกักนะครับ
้ ค่ะ ๆ ที่พออยู่ในถุงแล้วมันจะ มันจะระเหยยังไงคะ
ปกติเขาจะใส่ในรูปที่อยู่ในกระสอบนะครับ
แปลว่ามันเป็นขั้นตอนก่อนที่จะบรรจุใส่กระสอบและจากกระสอบถึงจะมาเป็นถุงเพราะฉะนั้นทิ้งระยะเวลา
ใช่ครับใช่ครับ ครับถ้าเป็นถุงนี้เขาใช้ไม่ได้แล้วครับเพราะมันจะซีลเป็นพลาสติก
เอ่อ แล้วอย่างพวกออร์แกนิกอะคะ
ได้ไปหมดแล้ว
ที่เขาขายเคลมว่าเป็นออร์แกนิกนี่
ทีนี้ คือออร์แกนิกเนี่ยโดยหลักการของออร์แกนิกเนี่ยห้ามใช้สารเคมีทุกชนิดอยู่แล้วในกระบวนการผลิตไปจนถึงการบรรจุภัณฑ์นะครับเรียนตั้งแต่ต้นทางมาเลยนะครับสารเคมีใช้กำจัดศัตรูพืช
ค่ะ ค่ะ ปุ๋ยเป๋ยไม่มี
ไม่มีไม่ใช้เพราะฉะนั้นไอ้ขั้นตอนยิ่งการอบการรมไปจนถึงการแพ็กเกจเนี่ยนะครับอันนี้ก็ห้ามใช้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อา ปุ๋ยเคมี ค่ะ อ้าวแล้วทำไมเราทำข้าวธรรมดาเป็นแบบออร์แกนิก ไม่ได้
ทีนี้ เรื่องนี้เนี่ยที่จริงมันควรจะเป็นทิศทางใหญ่นะครับที่ประเทศไทยควรจะปรับตัวไปสู่ทิศทางนั้นเพราะเราไม่ควรที่จะแข่งขายข้าวในราคาถูกกับประเทศเพื่อนบ้านได้อีกแล้วนะครับต้นทุนเราสูงกว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพัฒนาการของเราเนี่ยอาจจะยังช้าอยู่นะครับตอนนี้อย่างเช่นในยุโรปหลายประเทศนะครับสัดส่วนของสินค้าออร์แกนิกที่ผลิตมาจากระบบพวกนี้สูงขึ้นเป็นลำดับนะครับอย่างเช่นในอิตาลีในสวิตเซอร์แลนด์ในเยอรมนีนะครับ
อืม ค่ะ ๆ อืมค่ะ ๆ
ยิ่งในออสเตรียเนี่ยสัดส่วนมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของการเกษตรเปลี่ยนเป็นเกษตรอินทรีย์หมดแล้ว
อะฮะ ๆ
แต่แน่นอนมันต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องปรับพฤติกรรมของเกษตรกรด้วย
คือมันก็มีหลายขั้นตอน คือจริง ๆ แล้วถ้าสมมุติว่าขั้นตอนทำปลูกข้าวยังไม่สามารถได้ในเรื่องของการบรรจุข้าว
ใช่ ครับผม
ก็ขอให้
ให้ปลอดภัยนะครับผมใช่ครับ
ไร้อาปลอดภัยไปก่อน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ งั้นเดี๋ยวพักครู่หนึ่ง เดี๋ยวจะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อกับเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของอาหารเรา โดยเฉพาะข้าวที่หลายๆคนตอนนี้ไม่กล้าบริโภคเนี่ยนะคะ
ครับผม
จริง ๆ แล้วมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณวิทูลกันต่อค่ะ
ครับ